ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับ โปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ ไอ ดี และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับ ก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะ หากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม ไลฟ์นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกมถังซาน สามดี เนาะ หรือว่าจะเรียกชื่อหนึ่งก็คือ Douluo Dalu นั่นเองครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวตัวของอ่าทักษะวิญญาณยุทธผสานตัวของสามเหลี่ยมทองคำนั่นเอง ก็ผมเนี่ยได้ทำการลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสนุกดีนะครับ แล้วก็บวกกับว่าอ่ามันสามารถเล่นใน พี พี ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปดูในการเล่นใน พี พี นะครับว่าเออทีมนี้เนี่ยมันเล่นได้หรือเปล่า แล้วก็บวกกับว่าอ่าพวก dungeon อะไรพวกนี้เนี่ยผมได้ลองเล่นดูแล้วครับ คือ dungeon อ่ะอ่าอย่างเช่นด่านละกัน ด่านเนี่ยผมลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็คือตัวอ่าพลังผมเนี่ยมันเยอะเนาะ มันก็เลยแบบว่าใช้อ่าใช้ตัวของทักษะวิญญาณยุทธเนี่ยได้ยากนั่นเอง ส่วนมากจะอ่าอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยน่าจะเก็บบทครับ ก็หลังจากเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์เอ้อหลงเราก็ปล่อยมังกรรัวๆเนาะ ก็ทำการแบบเก็บเรียบเลยครับ ก็ มันจะทำยากนิดนึง แต่ใครที่มีออสการ์เนี่ยก็สามารถแบบทำได้ง่ายๆเนาะ เพราะว่าออสการ์เนี่ยมันจะเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่ม mana เลยนั่นเอง แล้วก็เอาตัวของมาศูนย์เนี่ย buff mana ให้ทีหนึ่งเนี่ย พอมันวนรอบมา turn ถึงตัวของอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็สามารถทำ combo ได้เลยครับ มันจะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะไม่มีออสการ์นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะ ว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันอ่ะนี่นะครับทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะมีอ่ะสามเหลี่ยมทองคำนะครับอ่ะเท่าพิษมาอสูรนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าตัวของหลงหลงนั่นเองอ่ะถามว่าทำไมถึงใช้เซตนี้นั่นเองครับเออส่วนคือที่ผมลองลองใช้แบบหลายๆหลายๆตัวแล้วนะครับ ก็ผมว่าเซตนี้เนี่ยมันเข้ากับตัวของสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองหนึ่งเลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวของสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย damage ไม่ได้แรงมากครับ แต่ว่าที่มันแรงเนี่ยก็คืออ่าจะเป็น buff ที่ให้กับอาจารย์เอ้อหลงซะส่วนใหญ่นั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู skill แล้วกัน อ่า skill นะครับทำ damage ให้กับศัตรูนะทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่อาจารย์ใหญ่มีนั่นเอง แล้วก็ของฟู่ลันเต๋อนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย แล้วก็จะทำอ่าให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่ง turn เนาะมันสามารถ combo กับอาจารย์เอ้อหลงได้ตรงที่ว่าถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยศัตรูเนี่ยจะโดนอ่ามังกรเนาะที่อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยปล่อยไปรัวๆเนี่ยโป้งโป้งโป้งเนี่ยจะโดนแรงขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็สุดยอดมาก แล้วก็ยังไม่พอนะครับ จากนั้นเนี่ยอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะทำ damage ให้เป้าหมายหลักอีก ห้าร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตี หลังจากใช้ skill นะครับอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะดูด เอ ที เค แล้วก็ Max เอช พี ของอาจารย์ใหญ่แล้วก็ฟู่ดันเต๋อเป็นถาวรเลยนะอ่ะดูดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมก็สมมติว่าถ้าอาจารย์ใหญ่ผมเนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ก็จะดูดมา ห้าพัน ครับโอ้โหผมบอกเลยนะว่า skill ทีน้ำตาไหลแน่นอนครับเออแล้วก็ skill นี้เนี่ยสามารถใช้ได้สูงสุดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับผมเนี่ยได้ทำการลองเล่นดูแล้วแม่ง work มากครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลองทดสอบดูแล้วกันว่าเออมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันต้องใช้มาอสูรซะส่วนใหญ่เพราะว่าอาจต้องพึ่งดวงเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเราต้องทำการย้อนเวลากลับไปครับที่จะอ่าทำให้ combo เนี้ยมันเกิดสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าเราใช้ combo ตั้งแต่แรกเนี่ยเราแน่นอนครับเรา skill ไม่เข้าเนาะเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมี buff แล้วไงแต่ถ้ามาอสูรทำการย้อนเวลาเนี่ยศัตรูเนี่ยจะถูกล้าง debuff ออกหมดทุกอย่างเนาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ combo ได้ประมาณนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูใน พี พี แล้วกันแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า พี พี เนี่ยมันหาห้องนานนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเนี่ยหาห้องเจอเลยแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยละกันอ่าโอเคทุกคนผมก็ได้ทำการหาห้องเจอแล้วนั่นเองครับก็จะเป็นห้องซ้อมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าวิธีการเล่นของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะรู้หรือเปล่านะครับว่าผมเนี่ยเอาตัวของอ่ะมาอสูรที่แบบเป็นสายย้อนเวลามาเนาะก็เดี๋ยวลองดูกันสักหน่อยละกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคเริ่มมาครับก็มาของจิ้น skill มาอืมอ่ะฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนเนาะ
我要笑
โอเคฮะน่าจะทำการใบ้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะมาศูนย์ skill มาครับ หลงหลงก็ skill ต่อ
流转吧，
buff ไป
七宝光华。
โค้งเข้าไปเอ๊ะ ยอมวิญญาณเหรอ <laughs> คืออะไรอ่ะเก็บ stack เหรอ damage สถานะนี้อ๋อ damage สถานะนี้ลดลง
雨燕正在翱翔。
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ขณะโจมตีจะได้รับ damage สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะมันคือมันคืออะไรเอ่ยมันคือที่ mark หัวเหรอ
七宝真言。
คือจะทำให้เลือดเราแบบลดไวขึ้นอะไรแบบนี้ปะ
你的影子已经背叛。
ไม่เคยเจอนะครับอันนี้คือไม่เคยเจอเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับเราก็ทำการเล่นแบบปกติของเราไปเนาะ โอเคบายไปฮะไม่เป็นไรครับเราต้องตีธรรมดาอยู่แล้วครับ <laughs> อันนี้ แล้วก็เอาตัวของอาจารย์ใหญ่ฮะตีธรรมดาไปอ่ะ ไม่ติดป้ายนะอันนี้ โอเคฮะแล้วก็เอาลงหลงเนี่ยตีธรรมดาไปเหมือนเดิมครับอืม แต่จริงๆเราควร save มาสูตรนะตานี้นะครับ โดนลบ buff ไปละ เพราะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามใช้มาของจีนมาระเบิดแน่เลยผมว่า
流转吧，七宝光华。
อ่ะ buff มาแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยว mana ไม่พอ โดนตัด mana โอ้ แตกครับอืม ล่วงฮะ อ่ะเราก็ทำการตีธรรมดาไป รอครับรอ รอต่อจังหวะตอนที่เป็นย้อนเวลานั่นเองนะอืมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแบบนี้ อ่ะเราก็ทำการอ่า บัฟโลไปเขาน่าจะรู้แหละ <laughs> เลือกท่านะครับอืมน่าจะรู้เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ อืม ไม่รู้ว่าลงหลงจะตายหรือเปล่านะ
起风！
ตีลงหลงหน่อย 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 โอเค ตีลงหลงเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเลยเพื่อน นั่นแหละ นั่นแหละ ติดเผาไหมโอเคครับ เดี๋ยวก็จะทำการย้อนเวลาเนาะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่าจังหวะย้อนเวลาเนี่ย ผมจะ
七宝，
สามารถที่จะ
光明。
combo ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ตายหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ อืม
灼烧之
อ่ะ เดี๋ยวก็รอฝั่งศัตรูตีมาเนาะ โอเค แต่ว่าอย่าติด stun นะ ถ้าติด stun ไม่ได้นั่นเอง อ่ะ โอเคนะครับ เกิดพิษหลอดโป้งไป ก็ทำการย้อนเวลานั่นเอง นี่ เป็นไง ฉากมิติแห่งการย้อนเวลา อ่ะ เราก็ทำการ combo คืนนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าจะโดนขัดหรือเปล่านะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ทำการ buff
七宝真言，
speed ไป โป้งเข้าไปฮะ
必胜！
โอเค แล้วก็เอามาศูนย์เนี่ย buff damage ให้กับทีมเนี่ยอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็เท่าพิษครับ วางเพลิงไปเลย อ่า แล้วก็เอาอาจารย์ใหญ่ครับ combo ไป โป้งเข้าไป นี่มาแล้วครับสามเหลี่ยมเด็กทองคำ <laughs> นี่ฮะ skill ไป โอ้โหหมาของจีนี่เรียบร้อยครับ อืม skill ไปครึ่งหลอดฮะ ก็ทำการตีไปเลย อ่ะ ตีรถ def ไปเลยครับ โป้งเข้าไป โอ้โหจะตายแล้วฮะ <laughs> เรียบร้อยครับ แบบนี้ผมบอกเลย
进吧。
คือตอนนี้คือ อ่า buff damage เราเนี่ยคือเยอะมากครับ ของอาจารย์เอ้อหลงนะ เออ คือเยอะมากนะครับ นี่ฮะ พิษเผาอีกผมว่าหมาของจีน่าตายนะ ไม่ ไม่น่าทันนั่นเอง
明。
โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้น่าจะร่วงแล้ว ทีนี้ damage ฝั่งเขาน่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็น่าจะสบายใจได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวรอดูอาจารย์เอ้อหลงตีนะ อืม skill อ่ะ รอดู skill นะครับ อ่าโอเค แล้วก็รอครับ อ่ะ ตีหมังจีนไปโป๊ะเข้าไปฮะ อ๋อ ติดอมตะอยู่นั่นเองนะครับ อืม
灰烬吧。
โอเค โอ้โห ดู stun อีกนะ ยาวๆเลย มาศูนย์ตี stun นะครับ อืม ตีติด stun รัวๆเลยนะ <laughs> ดูดิ เป็นชินหมิงนั่นเองนะ อืม โอเคครับ ไม่เป็นไรเนาะ ที่เหลือเราเราก็รอนั่นเอง อ่ะ รออย่างเดียวครับ โอเค ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการ อ่ะ ตีตัวของมาศูนย์ไว้เนาะ เพื่อที่จะ save ไว้ เผื่อแบบโดนย้อนเวลาคืนนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ
流转吧，七宝光华。
ตอนนี้คืออาจารย์เออหลงเรานี่คือ buff damage แบบรุนแรงมากนะ ผมบอกเลย อ่ะ เราก็ตีไปฮะ ไม่เป็นไร ตีให้โล่แตกนะครับ อืม เหลืออีกสองทีนั่นเอง โล่ก็จะแตก นี่นะฮะ ก็ skill คืนไป อ่ะ เราก็เอาหลงเนี่ย skill อ่ะ อาจารย์เออหลงเนี่ย skill หลงหลงไปเนาะ ตายไหม โป้เข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ แตก <laughs> หลงหลงนี่ตามจริงคือตายยากนะครับ เออ ต้องบอกไว้ก่อนนะ นี่ฮะ skill เก็บไปเลย เห็นไหม คือแม่งโคตรแรงครับ อืม พลังที่ผมเจอเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามแสนเนาะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้เขาแบบมากดใหม่นะครับ ก็น่าจะทำการฆ่าตัวของมาศูนย์ผมนั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกครับ คือมันสามารถใช้แบบได้แบบแค่ครั้งเดียวนั่นเอง เพราะว่าคนทุกคนอื่นเนี่ยเขาจะรู้ไต่เนาะว่าผมเนี่ย อ่า ใช้เป็นย้อนเวลาเขาจะทำการฆ่ามาศูนย์ผมก่อนนั่นเองนะครับ ก็ อ่ะ น่าจะประมาณนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเล่นหลายๆ หลายๆรอบให้ดูนะครับ แต่ว่าคือมันหาห้องนานเนาะเดี๋ยวผมเนี่ยอ่ะจะพาเพื่อนๆไปดูถ้าไม่เชื่อนะฝึกฝนต่อสู้ครับนี่ฮะคือแทบจะไม่มีคนเล่นเลยครับแล้วก็คนเนี่ยก็เต็มเนาะแล้วก็อ่ะคนที่เล่นเนี่ยก็พลังน้อยครับอ่ะแสนเจ็ดแสนเจ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะทำการบอกว่าเอ้ยพี่เจอแบบพลังน้อยไงมันเลยดูแลนะครับอืมก็สามแสนเนี่ยถ้าจัดทีมดีๆนี่คือชนะทีมผมได้โคตรง่ายเลยอันนี้คือเป็นทีมที่แบบว่าคนพลังแสนอ่ะสองแสนก็ชนะได้อะถ้าจัดทีมแบบทีมดีๆนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องพลังเนี่ยมัน
记得常来Douluo。
มันพูดกันยากครับอืมถ้าเราจัดทีมดีไงก็ชนะได้ครับเรื่องเกมนี้คือตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าพลังน้อยเนี่ยก็ชนะพลังมากได้นั่นเองนะครับก็อ่ะแต่ว่าห้องเนี่ยมันไม่มีให้เล่นจริงๆนะครับก็ อ่าขออภัยด้วยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวของห้องเนี่ยมัน มันน้อยอ่ะตอนนี้ก็คือเวลาตีสี่สี่สิบสามแล้วทุกคนเออผมเนี่ยรอห้องโคตรนานครับแล้วก็บวกกับว่าไหนจะลอง test นู่น test นี่ test นั่นอีกนะครับคือกว่าจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันมันใช้เวลานั่นเองนะครับก็อ่ะเอาแค่นี้ละกันอืมได้แค่ตาเดียวก็เอาแค่ตาเดียวนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมอ่าตัวของสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหล็กทองคำเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่แย่เนาะก็ถือว่าสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้ดวงครับก็คืออ่าอย่างที่ผมบอกมาสูงเนี่ยต้องทำการย้อนเวลานั่นเองถ้าไม่ทำการย้อนเวลาเนี่ยเราจะคอมโบยากมากครับกว่าจะครบเซตกว่าจะอ่าอะไรเนี่ยคือมันยากมากนั่นเองก็ อ่ะน่าจะประมาณนี้ละกันอืมถ้าไปสู้กับคนเดิมเนี่ยเขาคนเดิมเนี่ยคงรู้ไต่ครับก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากมากๆนั่นเองก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนั่นเองสวัสดีครับ